พระวาจาประจำวันศุกร์ที่ 30 เมษายน 2021 บทอ่านจากหนังสือกิจการอัครสาวก ในครั้งนั้น เมื่อเปาโลมาถึงเมืองอันทิโอกในแคว้นปิซีเดีย ท่านกล่าวในศาลาธรรมว่า พี่น้องทั้งหลาย ผู้เป็นบุตรจากเชื้อสายของอับราฮัม และท่านที่เคารพยำเกรงพระเจ้า พระเจ้าทรงส่งข่าวเรื่องความรอดพ้นนี้แก่เรา ชาวเยรูซาเล็มและบรรดาหัวหน้าไม่ยอมรับพระเยซูเจ้า จึงตัดสินลงโทษพระองค์ ทำให้ข้อความของบรรดาประกาศกที่อ่านทุกวันสะบาโตเป็นจริง แม้ว่าเขาไม่พบเหตุผลที่จะประหารชีวิตพระองค์ได้ เขาก็ยังขอปีลาตให้ประหารชีวิตพระองค์ เมื่อทำให้ทุกสิ่งที่เขียนไว้เกี่ยวกับพระองค์เป็นจริงแล้ว เขาจึงปลดพระองค์ลงจากไม้กางเขน และนำไปวางไว้ในพระคูหา แต่พระเจ้าทรงบันดาลให้พระองค์กลับคืนพระชนมชีพจากบรรดาผู้ตาย ตลอดเวลาหลายวัน พระองค์ทรงแสดงพระองค์แก่ผู้ที่เดินทางจากแคว้นกาลิลี มายังกรุงเยรูซาเล็ม พร้อมกับพระองค์ และบัดนี้เขาทั้งหลายเป็นพยานยืนยันถึงพระองค์ต่อหน้าประชาชน เราขอประกาศข่าวดีให้ท่านทั้งหลายรู้ว่า พระสัญญาที่ประทานแก่บรรพบุรุษนั้น พระเจ้าทรงกระทำให้เป็นจริงสำหรับเราทั้งหลาย ผู้เป็นลูกหลาน โดยทรงบันดาลให้พระเยซูเจ้ากลับคืนพระชนมชีพจากบรรดาผู้ตาย ดังที่มีเขียนไว้ในเพลงสดุดีบทที่2ว่า ท่านเป็นบุตรของเรา เราให้กำเนิดท่านในวันนี้ พระวรสารบุญยร เวลานั้นพระเยซูเจ้าตรัสกับบรรดาศิษย์ว่า ใจของท่านทั้งหลายจงอย่าหวั่นไหวเลย จงเชื่อในพระเจ้า และเชื่อในเราด้วย ในบ้านพระบิดาของเรา มีที่พำนักมากมาย ถ้าไม่มีเราคงบอกท่านแล้ว เรากำลังไปเตรียมที่ให้ท่าน และเมื่อเราไป แล้วเตรียมที่ให้ท่านแล้ว เราจะกลับมารับท่านไปอยู่กับเราด้วย เพื่อว่าเราอยู่ที่ใด ท่านทั้งหลายจะอยู่ที่นั่นด้วย ที่ที่เราจะไปนั้น ท่านรู้จักหนทางแล้ว โทมัสทูลว่า พระเจ้าข้า พวกเราไม่รู้ว่า พระองค์จะเสด็จไปที่ใด แล้วจะรู้จักหนทางได้อย่างไร พระเยซูเจ้าตรัสตอบเขาว่า เราเป็นหนทาง ความจริง และชีวิต ไม่มีใครไปเฝ้าพระบิดาได้ นอกจากผ่านทางเรา ข้อคิด พระวรสารวันนี้ตอกย้ำความเชื่อคาทอลิกว่า เป้าหมายชีวิตของเราอยู่ที่สวรรค์ สวรรค์มีจริงหรือไม่ คำตอบคือมีจริง เพราะพระเยซูเจ้าบอกว่า หากไม่มี พระองค์คงได้บอกเราแล้ว และผ่านทางพระองค์ เราจะไปสวรรค์ได้ ใครที่คิดสงสัยว่ามีจริงหรือไม่ พระองค์บอกว่า อย่าหวั่นไหวหรือสงสัยเลย สวรรค์นั้นมีและมีที่ว่างเสมอสำหรับคนที่เชื่อในพระเจ้า เราจะเข้าสู่สวรรค์ได้หรือไม่ ขึ้นอยู่กับความลึกซึ้งในความเชื่อ พระองค์ขอให้เราเชื่ออย่างสนิทใจ ไร้ความสงสัย ส่วนเราจงให้ความรักประสานและเชื่อมเรากับพระองค์ให้เป็นหนึ่งเสมอ สวรรค์เป็นนิรันดร์ สวรรค์เป็นบ้านถาวรของผู้เชื่อ สวรรค์เริ่มในโลกนี้ และจะสมบูรณ์ผ่านความรัก และความเป็นหนึ่งเดียวทางจิตวิญญาณกับพระเจ้า ขอบคุณหนังสือไบเบิล ไดอารี่ 2021